การก่อสร้างถนนบนพื้นที่ดินอ่อน การป้องกันไม่ให้เกิดการทรุดตัวเลยของชั้นโครงสร้างเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับ ดังนั้นแนวคิดในการออกแบบจึงเป็นการเลือกที่จะควบคุมการทรุดตัวของชั้นโครงสร้างทางไปด้วยกัน ซึ่งนั่นก็จะเท่ากับเป็นการลดโอกาสเกิดการแตกร้าวในชั้นผิวทางให้ยากขึ้นตามไปด้วยครับ โดยโครงการนี้เป็นการก่อสร้างถนนเข้าหมู่บ้านจัดสรร ก็มีการเลือกใช้แผ่นใยสังเคราะห์ชนิดถักทอหรือ Woven Geotextile ที่ผลิตจากเส้นใยชนิดโพลีโพรไพลีน ที่มีความเหนียวสูง รับแรงดึงได้สูง ทนกรดทนด่างได้ดี แล้วก็มีค่าการยืดตัวไม่มาก มาปูรองที่ชั้นโครงสร้างทาง เพื่อเพิ่มเสถียรภาพของชั้นดินและควบคุมการทรุดตัวครับ การก่อสร้างถนนบนพื้นที่ดินอ่อน การควบคุมการทรุดตัวในชั้นโครงสร้างทาง จะเป็นการเพิ่มอายุการใช้งานของชั้นผิวทางได้เยอะเลยครับ